ในแต่ละวันหลังจากเสร็จจากงานเธอก็จะชอบเก็บตัวอยู่แต่ในห้องแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์จนดึกดื่นแบบนี้เป็นประจำทุกวันจนแม่ของเธอนั้นก็แอบเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของเธออยู่เหมือนกันก่อนหน้านี้แม่ของเธอก็ได้โทรตามให้น้องของเธอกลับมาเยี่ยมที่บ้านหน่อยเพราะแม่ของเธออยากจะให้น้องของเธอนั้นช่วยพูดคุยกับเธอให้หน่อยเผื่อว่าเธอนั้นจะรับฟังน้องของเธอบ้างพอน้องของเธอเดินทางกลับมาถึงบ้านแม่ของเธอก็ได้เรียกให้เธอออกมาแต่ดูเหมือนว่าเธอนั้นไม่ได้ยินที่แม่เรียกแล้วแม่ของเธอก็ได้มาตามเธอที่ห้องแล้วได้บอกให้เธอช่วยออกไปหาน้องที่ข้างนอกหน่อยถัดมาน้องของเธอก็กำลังไหว้บรรพบุรุษอยู่เธอก็ได้เดินออกมาพอดีแต่ก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นก็ไม่ได้สนใจที่น้องกลับมาบ้านและสายตาของเธอก็จับจ้องอยู่กับแต่โทรศัพท์แต่ทว่าวันนี้อากาศมันร้อนอบอ้าวเธอก็เลยเดินเข้าไปเล่นโทรศัพท์ต่อที่ห้องแต่สักพักเธอก็รู้สึกเวียนหัวเพราะว่าเธอนั้นพักผ่อนไม่เพียงพอบวกกับอากาศร้อนอบอ้าวด้วยเธอก็เลยหมดสติไปจนน้องของเธอเดินผ่านมาก็เห็นว่าเธอนอนหลับคล้ายคนหมดสติไปเขาก็ลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะตั้งสติแล้วรีบเข้าไปช่วยเธอพอเธอได้สติฟื้นขึ้นมาเธอและน้องของเธอก็ได้พากันออกไปข้างนอกถัดมาตอนที่ทั้งสองคนกำลังนั่งรอทานข้าวอยู่นั้นน้องของเธอก็นั่งจ้องมองดูเธอที่มัวนั่งเล่นแต่โทรศัพท์น้องของเธอก็เลยลุกเดินเข้าไปหาและขอคุยอะไรด้วยหน่อยพอทั้งสองคนคุยธุระกันเสร็จเธอและน้องของเธอก็พากันกลับมานั่งรอทานข้าวกันต่อพอพากันทานข้าวเสร็จต่างคนต่างแยกย้ายกันไปส่วนเธอนั้นก็ได้มานั่งเล่นโทรศัพท์ต่อในห้องของเธอพอสักพักน้องของเธอก็ได้มาตามและได้บอกให้เธอรีบไปอาบน้ำและให้ออกไปหาเขาที่ข้างนอกหน่อยเพราะพรุ่งนี้เขาจะต้องเดินทางกลับแล้วก็เลยมีเรื่องที่จะคุยกับเธอต่อเช้าถัดมาเธอเองยังไม่เห็นน้องออกมาจากห้องก็เลยเดินเข้าไปตามและเห็นน้องนอนหลับอยู่เธอก็รีบไปปลุกทันทีเพราะกลัวว่าน้องจะไม่ทันขึ้นเครื่อง